คืนเดียวผ่านไปตอนเช้าสามีขอแต่งงานเลย สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งน่าจะสามปีนะ น่าจะสามปี ตอนนี้พี่นาก็มาอยู่นี่ได้สี่ปีแล้วนะคะ จะเข้าปีที่สี่แล้วเนาะ ก็ตั้งแต่นู่นก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรกันมากมายเลยเนาะทิ้งท้ายว่าตามาตินจะใช่คนที่แต่งงานด้วยไหม สรุปไม่ใช่นะคะ คุณมาตินเป็นผู้ชายคนแรกที่มาอยู่ที่นี่เนาะ แต่คุณโรเจอร์คือสามีที่นาแต่งงานด้วยค่ะหลังจากที่เลิกกับคุณมาตินแล้วเนาะก่อนคริสต์มาส ก่อนคริสต์มาสประมาณอาทิตย์หนึ่งนาก็ถามเขานั่นแหละว่าเออเธอจะเอายังไงนู่นนี่นั่นเธอจะพาฉันไปหาพ่อหาแม่เธอไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออถามแกไปแกก็ฉันต้องไปเวียดนามนู่นนี่นั่นอืมนาก็เลยตัดสินใจโอเคงั้นเราก็คงต้องได้แยกทางกันแล้วแหละจนเลิกกับคุณมาตินได้อาทิตย์หนึ่งอ่าคือก่อนหน้านั้นเนาะนาก็จะคุยกับหนุ่มหลายคนมากในเว็บเดทเนาะจนจำไม่ได้ว่าใครเป็นใครเป็นร้อยอะที่คุยอะแล้วก็เลือกเอาแค่คนที่นัดเดทด้วยอะไรเงี้ยก็แค่มาดื่มกาแฟหรือ หรือก็นัดมาดูตัวกันเบาๆก็เคยไม่ไม่ไม่ได้ไปกับใครนอกจากคุณมาตินเนาะตั้งแต่มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เลยนาก็เลยไปช่วงนั้นเป็นล็อกดาวน์นะเข้าอิตาลีไม่ได้นาก็อยู่กับเพื่อนนี่แหละเพื่อนก็มีร้านนวดเนาะเพื่อนเพื่อนบอกอุ้ยนี่เธอเธอไอ้ฉันไอ้เปิดร้านนวดอ่ะเออเธอมาช่วยฉันหน่อยสิเนี่ยเออบางทีแค่ช่วยรับลูกค้าหรืออะไรก็ได้อย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าทำงานนวดที่นี่ถ้าไม่มีเอกสารที่นี่คือผิดนะคะอืมตอนนั้นนาก็คืออืมโอเคแหละก็เลยไปอยู่กับเพื่อนเนาะไปอยู่กับเพื่อนแล้วทีนี้ก็เลยถ่ายรูปลงลงเอ่อเว็บไซต์ร้านเขาน่ะเออทีนี้คุณผู้ชายก็ไปเห็นไงเออคุณโรเช่คุณโรเจอร์ภาษาเยอรมันเขาจะออกเสียงโรเช่อย่างนี้เนาะมันเขาเรียกว่าโรเช่โรเช่อย่างเงี้ยค่ะทีนี้สามีก็ไปเจอสามีไปเจอแล้วทีนี้สามีก็เลยตามมาตามรูปมาค่ะตามรูปมาหาเรานี่เธอเออเธอจำฉันได้ไหม นะบอกจะฉันจำจำไม่ได้หรอกนะตอนนั้นนะแต่ว่าแกล้งบอกเขาไปว่าฉันจำได้เออก็นวดไป นวดไป แล้วก็คุยกันไปมันเพลิดเพลินดีจังอ่ะผู้ชายคนเนี้ยเออคนที่มันจะใช่เนี่ยมันจะเป็นแบบ มัน spark เลยนะมันแบบอุ้ยคนนี้แหละใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออทั้งทั้งที่เราก็ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจอะไรนะเอองั้นงั้นแหละแต่พอพอเจอกันแล้วเออเขาก็ก็ใช่นะก็คือคุยกันรู้เรื่องแบบอุ้ยเนี่ยฉันน่ะ เออ เคยมีแฟนนะแต่ฉันเลิกกันไปแล้วหกหกเดือนเขาว่าอย่างงี้อืมนาก็บอกว่าอุ้ยฉันก็เหมือนกันเนี่ยฉันก็เพิ่งเลิกกับแฟนไปหกเดือน <laughs> ที่ไหนได้ตัวเองเลิกได้แค่หนึ่งอาทิตย์ แล้วมารู้ภายหลังว่าเขาก็เลิกกับแฟนเขาหนึ่งอาทิตย์เหมือนกัน <laughs> แล้วก็มามา เหมือนเอ่อหลอกกันอะเออเหมือนกับเออมันพอๆกันจริงๆนะเออ ทีนี้ก็เลยคุยกันไปคุยกันมาเขาก็ถามว่าที่นี่มี แบบเอ่ออย่างว่าไหม เหมือนแบบเอ่อจัดหนักอะไรเงี้ยอืมนาก็โมโหอยู่นะแต่ก็ได้แต่บอกเขาอะไม่มีหรอกเรื่องอย่างนั้นอะเออ เรื่องเซ็กอะเออเอาตรงๆเนาะไม่มีหรอกแต่ถ้าฉันต้องการอะฉันออกไปข้างนอกไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินก็เลยว่าอย่างเงี้ยถูกใจให้ฟรีทำดีให้เบิ้ลอะไรประมาณนี้ <laughs> ทีนี้ก็เลยคุยกันก็ขำๆเล่นๆน่ะก็เลยเอ่อเขาก็เลยแลกเบอร์กันเนาะเขาก็เลยส่งข้อความมาทุกวันทุกวัน จนถึงเจ็ดวัน เอ่อจะพาเธอเที่ยวเธออยากไปเที่ยวที่ไหนตอนนั้นยังไม่ได้มีอะไรกันเลยนะอืม เขาก็เลยพาไปเที่ยว เซนตรุมเซนตรุมอยู่ในซูริกอะค่ะอยู่ใน แถบซูริกนั่นแหละก็ห่างจากบ้านเขาพอสมควรนะน่าจะประมาณสี่สิบห้านาที ทีนี้ไปแล้วณตอนนั้นมันยังโควิดอยู่ไงโควิดยังคับคั่งอยู่เลย ทีนี้เราก็เลยบอกว่าอืม อ่าเธอฉันอยากได้ตอนนั้น iPhone สิบสาม Pro Max ที่นายอยากได้เนาะตอนนั้นกำลังฮอตเลยนะสิบสาม Pro Max อ่ะปี สองหนึ่งใช่ปีสองหนึ่งปลายปีสองหนึ่งตอนนั้นที่เจอกันเนาะแล้วทีนี้ก็เลยไปแล้วเขาก็เลยบอกว่า ถ้าจะซื้อตัวเนี้ยมันต้องจองสามวันแล้วจะส่งบ้านเลยมันต้องมีที่อยู่ที่นี่ถ้าเกิดว่าฉันไปซื้อที่อิตาลีอ่ะอิตาลีต้องรอสองเดือนนะแต่สวิตเซอร์แลนด์รอแค่สามวันเออเราทีนี้เราก็เลยบอกเขาว่าเอองั้นเธอฉันขอที่อยู่เธอนะ ที่ ที่นั่นในช็อป iPhone เนาะเขาก็จะมีพิมพ์ที่อยู่พิมพ์ที่อยู่ลงไป ให้ว่าเออให้ไปส่งที่ไหนอะไรเงี้ยเออเธอฉันฉันขอที่อยู่เธอหน่อยสิไอ้ณในใจตอนนั้นนะ เราไม่ได้คิดว่าเขาจะซื้อให้เรานะเราคิดว่าเราจะซื้อเองเงินเราก็มีแต่เรามีเงินสดไงอืมเขาก็พิมพ์เข้าไปพิมพ์จ่ายให้เฉยเลยอ่ะอ่ะ หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบประมาณเนี้ย อืม ตอนนั้นเพราะว่าเอาที่สองร้อยกว่ากว่ากิกเนาะอืม ตอนนั้น iPhone สิบสาม Pro Max นะ iPhone สื่อรักเลยตอนนั้น <laughs> ไอเราเนาะก็บอกว่า อุ้ย เนี่ยเขาจะจะจ่ายให้ฉันเลยเหรอ จะจ่ายให้ฉันทำไมอ่ะ คือ เอาตรงๆเราก็ไม่ได้อยากผูกมัดกับเขาไง เพราะว่า เอ่อ มุมมองแรกคือมองเขาแรกๆอ่ะ คือเขาเด็กไง เขาหนุ่ม แล้วก็ เอ่อ ฝรั่งหนุ่มมันก็หล่อเนาะ เออ เราไม่อยากผิดหวังไง ไม่อยากเสียเวลากับเด็กหนุ่มอ่ะ เออ เอาตรงๆเนาะง่ายๆ ทีนี้ เออเราก็เลยบอกเขาว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันจะคืนให้เธอก็ได้ อืม ฉันจะจ่ายเงินสดให้เธอ ทีนี้นางบอกว่าไม่เป็นไร ถือว่าเป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้เธอหุย นี่ก็ตกใจอ่ะ เออ เอ้า จริงเหรอ ผู้ชายคนนี้จะจ่ายให้ฉันจริงๆเหรอ เออ เราก็คิดไปอย่างนั้นไง ทีนี้ โอเควะ มาถึงขนาดนี้แล้ว อ่ะ เขาไอยอมเสียเงินอย่างนั้นอ่ะ เออ คืนนี้มันกะจะไปฟันฉันแน่เลย <laughs> โอเคว่า win win วะเออ ฉันก็แก่ขนาดนี้แล้วเนาะ ตอนนั้นนะ เออน่าจะสี่สิบ สี่สิบเจ็ดได้มั้งสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดได้ อืม เพราะตอนนี้ เพราะตอนนี้พี่นาห้าสิบแล้วนะคะ สี่สิบเก้าจะห้าสิบแล้วเนี่ย อีกไม่กี่เดือนนี่ก็ห้าสิบแล้ว <laughs> อืม ก็เลยอ่ะโอเควะ ไปวะ ลูกก็สามแล้ว จะอะไรกับชีวิตวะขนาดนี้ อ่ะ ก็เลยไปกับเขาค่ะ คืนนั้นผ่านไป อย่างที่ทุกคนคิดนั่นแหละ <laughs> ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี happy กันทั้งสองฝ่าย อืม ตอนเช้า เออเราก็เลยบอกเขาว่า เออเนี่ย เธอ เธอไม่ต้องคิดอะไรมากนะ เอ่อ ที่อิตาลีอ่ะ ฉันมีป๋าเลี้ยง เออ เราก็พูดเอา เอาความจริงเข้ามาพูดอ่ะ เออ แล้วก็คน เอ่อ คนที่สวิตฉันก็มีที่เพิ่งเลิกกันไปอ่ะ เพราะเขาไม่ต้องการแต่งงานกับฉัน แล้วป๋าที่อิตาลีอ่ะเขาก็ไม่สามารถแต่งงานกับฉันได้ เออ ฉันต้องการครอบครัวที่อบอุ่น ฉันต้องการสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกเขาไปเนาะ อืม ทีนี้เขาก็ อึ้งอึ้งอยู่แหละ เอ้า ไอ้โดนสาวหลอกฟันซะแล้วคืนเดียวอะไรก็คงคิดไปแล้ว <laughs> ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า อ้าว แล้วฉันจะทำยังไงถึงจะได้เธอมาอยู่ด้วย มีทางเดียวก็คือแต่งงานเท่านั้น เขาก็โอเค งั้นเราจะแต่งงานกัน โดยที่ไม่คิดเลยนะ เจอกันแค่เจ็ดวัน สามีขอแต่งงานเลย <laughs> คืนเดียวผ่านไปตอนเช้าสามีขอแต่งงานเลย <laughs> คนมันจะเป็นคู่กันอะทุกอย่างมันก็คลิกไง เออ ก็เลยอยากจะบอกสาวๆนะคะ สาวๆที่ยังค้นหาใครสักคน ที่เกิดมาเพื่อเราอะมันต้องมี อย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าเพิ่งท้อ มันต้องมีใครสักคนที่เกิดมาเพื่อเราค่ะ โอ้เวลาล่วงเลยกันมาเยอะแล้วอืมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ พี่นาจะมาเล่าเรื่องอคุณโรเจอร์ต่อว่ามันเป็นยังไงต่อไปได้แต่งงานกันอะไรยังไง อุปสรรคมีอะไรบ้าง มีแน่นอนค่ะ เดี๋ยว อี พี หน้าพี่นาจะมาเล่าให้ฟังนะคะ อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ